สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Industrial Strength นะฮะ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะหลังจากที่ดู Infinity Isle กันมาหลายหลายเกมแล้วนะฮะ ในวันนี้นะเราอยู่กับคุณ อัลโบนะ จาก clan ชิปซี่นะฮะ เล่นเป็น จักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีเขียวอยู่ที่ฝั่งขวาบนนะจริงๆกด random นะซึ่งก็ random ได้ฝั่งญี่ปุ่นนั่นแหละนะสู้กับคุณ เรดพอนนะเล่นเป็นพันธมิตรสีแดงนะครับผมเรดสมชื่อเลยนะฮะ อยู่ฝั่งซ้ายล่างนะครับผม แบบนี้นี่ มีโรงรถให้ยึดด้วยนะฮะอยู่กลาง map เลยนะแต่ไม่ใช่โรงรถที่แบบเอาไว้ผลิตยานเกราะนะอันนี้เป็นสิ่งก่อสร้างที่เป็นกลางนะทางเทคโนโลยีนะเขาเรียกว่าอะไรนะ Tech Building นะ Tech ใช่ไหมวะ ช่างมันเถอะนะ Neutral อะไรสักอย่างนะ ยึดแล้วก็จะทำให้ยานพาหนะทางบกของคุณสามารถ regen เลือดได้เองนะโดยที่ไม่ต้องกลับไปส่งซ่อมที่บ้านนะ ย้ำว่าทางบกเท่านั้นนะทางน้ำทางอากาศไม่นับนะครับไอ้พวกสะเทินน้ำสะเทินบกอ่ะถ้าหากว่าอยู่บนบกเนี่ยก็จะ regen ได้นะแต่ถ้าลงน้ำเนี่ยมันจะ regen ไม่ได้นะ เอฟเฟกต์มันต่างกันนะครับ จังหวะนี้ฝั่งสีเขียวมาสร้างโรงทหารไว้หน้าบ้าน2โรงนะครับ ถือว่าค่อนข้างแปลกนะ ปกติฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยจะส่ง nano core ไปกลางแถวโรง ขุดเจาะน้ำมันอย่างนี้นะหรือไม่ก็เอามาป่วนเหยียบทหารในช่วงต้นเกม นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้นี่คือ สร้างไป2โรงเลยนะแล้วตรงนี้ไว้ครับ engineer สร้างมาแล้วดึงออกไปก่อนนะครับเข้ามาตรงนี้เจอ Peacekeeper ยิงนะเข้าไม่ได้นะครับ โอ้โหแล้วจังหวะนี้ฝั่งสีเขียววิ่งเข้าตึกโอ้โห สีแดง เข้าไปเคลียร์นะ เปิดโล่เดินใส่อย่างนี้เลยนะครับเรียบร้อยครับผมเคลียร์ได้หมดเลยแล้วตรงนี้ไว้ครับมีทหารชักดาบออกมา ฟันแลกเลือดกันเรียบร้อย นะฮะ ตัว Peacekeeper นี่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือสามารถเอาไว้ป้องกัน unit melee ได้นะเพราะว่า ถ้ายิงระยะประชิดเนี่ยมันจะทำให้ เป้าหมายที่ถูกยิงเนี่ยเกิดอาการน็อกดาวน์นะก็คือการ กระเด็นหงายหลังนะก็เรียกได้ว่า stun ไปแป๊บหนึ่งนะทำอะไรไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องรอมันลุกนะครับประมาณนี้ นะครับแต่ตอนนี้ฝั่งสีเขียวนี่วิ่งเข้าไปเคลียร์ตึกนี้เลยนะโอ้โหชักดาบออกมาอย่างเยอะนะครับจังหวะนี้เอาไปแล้วเรียบร้อยนะเข้าตึกทุยเข้าตึกแทนนะฮะ เข้าตึกแทน ลิ้นพันกัน ขออภัยนะ ใครที่รู้ วิธีแก้อาการลิ้นพันกันนี่ก็รบกวนคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะ จะเป็นอะไรที่ดีงามมากเลยนะแต่ว่ายังไงก็ตามนะตอนนี้ฝั่งสีแดงนี่ก็เล่น ฐานทัพอากาศแล้วนะในขณะที่ฝั่งสีเขียวนี่โรงรถมาหรือยังมาแล้วนะ สร้างเทงูออกมาเรียบร้อยนะครับตามสูตรเลยนะมีการย้าย MCV มาตรงนี้ด้วยนะครับ จะได้ผลิต nano core ออกมาได้อย่างรวดเร็วนะ จริงๆฝั่งญี่ปุ่นนี่ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนี่คือแทบจะไม่ย้าย MCV กันเลยนะ คือปล่อยมัน อยู่ที่จุดเกิด นั่นแหละตลอดทั้งเกมก็ได้นะ แต่ตรงนี้ยังไงเนี่ย Vindicator 2ลำ แล้วก็มีอะไรตรงนี้โอ้อพอลโลจริงๆด้วยนะมาเจอเทงู4ลำอพอลโลสู้ไม่ไหวนะ ต้องบินหนีก่อนนะ ตรงนี้ว่ายังไงครับฝั่งสีแดงโอ้กลาง MCV ตรงนี้นะขยายพื้นที่ก่อสร้างนะแล้วก็วางโรงทหารนะครับ อย่างที่เห็นไปนะจังหวะนี้ว่าไงครับเทงู จะลงไปยิงเครื่องบินไหมอย่างนะเข้าไปใกล้กว่านี้ก็ไม่ได้นะเพราะว่ามีป้อมปืน missile นะ <coughs> ฝั่งสีแดงเปิดโล่ เคลียร์ตึกส่วนตรงนี้นะครับอพอลโลใส่เดียวกับเทงูนะฮะ ตัวเองนะฮะที่เดียวนะฮะแต่เทงูนี่มันมาเป็นฝูงนะครับผม4ลำนะฮะ4รุม1ไม่ไหวนะครับ คือจริงๆแล้วนี่อพอลโลนี่สามารถ1ต่อ2หมายถึงว่าอพอลโลลำเดียวสามารถสู้เทงูได้2ลำนะ แต่ตรงนี้แต่จังหวะนี้นี่คือเทงู4ลำนะฮะสู้ไม่ได้แล้วตรงนี้ฝั่งสีเขียวขึ้น tech tier 2นะฮะ มีหุ่นรบ VX มาแล้วนะครับผม เหยียบก้อนหินแล้วหินก็จมดินลงไปนะฮะหินก้อนหินเจอธรณีสูบนะฮะตรงนี้ไว้ครับฝั่งสีแดง ส่งอพอลโลออกไป scout นะฮะ โอเคสร้างโรงเก็บแร่ฝั่งสีแดงก็สร้างเช่นเดียวกันนะตรงนี้อะไรนี่ปะทะกัน แล้วก็หายไป ตรงนี้ฝั่งสีแดงอพอลโล2ลำโอเคน่าจะพอสู้เทงูได้อยู่อย่างสูสีนะแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเขียวเขามี VX ด้วยนะ ถ้า VX ลงพื้นนี่ก็เสร็จเลยนะฮะอพอลโลเพราะว่าอพอลโลมันยิงทุยลิ้นพันกัน มันยิง unit ภาคพื้นไม่ได้นะ แต่ว่า VX เนี่ยถ้าอยู่บนฟ้าเงี้ยมันจะยิงได้เฉพาะเป้าหมายภาคพื้นดินนะแต่ถ้าอยู่บนพื้นดินเนี่ยจะยิงได้แค่ เป้าหมายภาคอากาศเท่านั้นนะ ตรงนี้ไว้ครับส่งเข้ามาแล้วนะแล้วก็ลงพื้นไปตัวหนึ่งนะ ส่วนอีกลำก็จัดการทำหน้าที่ต่อนะครับยิงโรงไฟฟ้าก่อนนะครับจังหวะนี้ ระเบิดตูมเรียบร้อยนะแล้วทำไมกำแพงพังล่ะเนี่ย มัน splash damage นะ แต่ที่แน่ๆนะครับอพอลโลเข้ามาอีกแตกนะเจอเทงูยิงนะครับโอ้ฝั่งสีแดงต้องแก้ทางโดยการเล่น IFV แล้วนะครับจังหวะนี้ เอามายิง VX อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็บึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะลำนี้ หนีไม่ทันนะ โอเควางโรงรถจุดนี้นะฮะ แล้วตรงนี้อะไร โอ้ Peacekeeper เข้าตึกแล้วก็ยิงบ่อน้ำมันบึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะ splash damage ไปโดนตัวโกดังด้วยนะ โดน damage ไปนิดหน่อยนะมีชิ้นส่วนแหว่งไป ตรงไหนวะตรงไหนแหว่งอะ หลังคาเหรอ โอเค ช่างมันแล้วกันนะ <laughs> อ่ะแต่ว่าที่แน่ๆนะฮะฝั่งสีแดงนี่ตอนนี้ก็คือเล่นโรงรถแล้วนะ ถ้าหากว่าเขาขึ้น tier 2เมื่อไหร่นี่ก็บันเทิงได้เลยนะแต่ตรงนี้ลำแสงแช่แข็งยิงลงมานะครับโรงทหารบึมไปแล้วเรียบร้อยนะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีเขียวมีรถถังสึนามิด้วยนะผมว่าฝั่งสีแดงนี่คงต้องควรที่จะต้องขึ้น tier 2โอเคขึ้นแล้วเรียบร้อยนะ จะได้ผลิต รถถังประจันบานรถถังหลักของกองทัพพันธมิตรออกมาสู้นะก็คือรถถังการเดียนนั่นเองนะ <coughs> อะไรเนี่ย อ๋อเคลียร์ตึกนะ โอ้ฝั่งสีเขียวมี Tank Buster ด้วยนะครับ เคลียร์ตึกได้แล้ว Peacekeeper วิ่งออกมาโดนรุมยิงตายเรียบร้อยนะฮะโอ้ยลิ้นพันกันอีกแล้ว ขออภัยนะท่านผู้ชม ช่วงนี้ อาการลิ้นพันกันจะ เยอะหน่อยนะ <laughs> แล้วตรงนี้ว่าไงครับอ้าวฝั่งสีเขียวขยายฐานลงน้ำแล้วนะ มีอพอลโลเข้ามา scout เจอกันพอดีนะและตอนนี้ฝั่งสีเขียวยกทัพมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยนะฝั่งสีแดงมีอะไรต้อนรับครับ IFV กับ Guardian นะฮะ โอเคต้องสร้างโรงทหารขึ้นมาใหม่นะ อย่างไงก็ต้องสร้างนะที่แน่ๆนะฐาน Javelin นะ Guardian คันนี้ออกมา สลับไปใช้เลเซอร์ นึกว่าจะสร้าง Javelin สร้างเป็น Peacekeeper ก่อนฮะจังหวะนี้แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย VX ทำไมมันเดินไปเดียวๆตัวคนเดียวอย่างนั้นนะฮะ โอ้โห แตกไปสิครับลักษณะนี้ตรงนี้เทงูบึ้มตามไปนะ น่าจะเข้าไป scout เฉยๆแล้วมั้งนะเทงูตัวเมื่อกี้นะ โอเค ฝั่งสีเขียวเคลื่อนทับแล้วนะครับจังหวะนี้อ้าวเจอ Vindicator ทิ้ง bomb ใส่นะสึนามิแตกไป1คันนะจังหวะนี้ เข้าคลุกวงในเลยไหมโอเคยังไม่คลุกนะกำลังจะคลุกนะครับแต่ว่าที่แน่นะฝั่งสีแดงมีเลเซอร์ชี้เป้าอยู่คันหนึ่งนะ คือเป้าหมายที่โดนชี้ เป้าหมายที่โดนเลเซอร์ชี้เป้าเนี่ยก็จะได้รับ damage เพิ่มเติมนะแล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงแตกหมดเลยนะครับโอ้โห ยังไงล่ะฮะเหลืออะไรครับเหลือเครื่องบินที่พอไว้ใช้งานได้อยู่นิดหน่อยนะแล้วตรงนี้อ้าวเทงูเข้ามาโดนแช่แข็งไปแล้วเรียบร้อยนะแต่ตอนนี้โรงทานไปแล้วโรงรถก็จะตามไปนะ การเดียนออกมาแล้วยังไงนะครับกระหน่ำยิงเข้าไปนะแตกเรียบร้อยครับผม โรงเก็บแร่ก็ไม่น่ารอดนะแล้วตรงนี้ประชิดฐานใหญ่ได้แล้วเรียบร้อยนะ GG ครับฝั่งสีแดง โอ้โหเครื่องบินร่วงไปอีกนะฮะสู้ไม่ไหวนะครับโอ้โห คือเรียกได้ว่ายับเยินเลยนะฝั่งสีเขียวบุกลงมาทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ โอ้โหสรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณอัลโบนะ ฝั่งสีเขียวนะครับคุณดูจำนวน unit สิ สมแล้วที่เล่นเป็นฝั่งญี่ปุ่นนะ ฝั่งญี่ปุ่นนี่เป็นฝั่งที่เน้นจำนวนนะทรัพยากรไว้ครับโอ้ฝั่งสีเขียวก่อนนำนะมาตลอดทั้งเกมเลยนะตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะนาทีที่1โดยประมาณนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่เห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ